ถือโอกาสกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ช่วงเที่ยงของวันที่ 30 มกราคม 2565 ครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับ มีควายงามครับห้อยภูมิบอกมาไทยควายงามครับพี่น้องสวัสดีครับนายห้อย
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีของงามตัวนี้ ของงามมาสั่นตัวนี้สูงเท่าใดนายห้อย
137ครับ
สูง137เด้อครับพี่น้องนี่ครับโอ้ตัวดีตัวงามตัวแข้งขาดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับเอาพาไปมึงรอบตัวกันครับพี่น้อง นี่ครับ เอาพาไปมึงกันครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวดีตัวยาวครับตัวถ่ายดีครับ เอาดึงไปอีกนายห้อยดึงไปอีกหน่อยนึงให้ยืนดีๆเอามึงแบบทีนี้ครับพี่น้อง มึงครับหางจนสีหอดพื้นครับพี่น้อง ตัวลำตัวยาวครับพี่น้องเอาครับมึงแข้งขาดีเล็บดีวงเขาดีเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ไว้ก็สิบ่ได้กินหญ้าปานใดครับพี่น้อง เคยมีลูกตัวหนึ่งแล้วครับนายห้อยเพิ่นว่า พร้อมผสมเด้อครับพี่น้องมาเอาไปผสมเอาครับ เอาไปใส่พอดีๆเอาครับนี่ครับ เอาตัวนี้เปิดไว้เจ้าบาทนายห้อย
79,000ครับ
เปิดไว้ในราคา79,000ครับพี่น้องนี่ครับ พาไปมึงครับพี่น้องเอานี่ครับ มึงครับพี่น้องมึงวงเขามึงแข้งมึงขามึงเล็บ ดีนะครับพี่น้องเป็น ยืนลำตัวยาวดียืนดีครับพี่น้องนี่ครับ เปิดไว้ในราคา79,000สิติดต่อเบอร์ใดครับนายห้อย
062ครับ
ติดต่อมาเบอร์โทร062
992ครับ
992
1325ครับ
1325ครับเอาพี่น้อง สนใจก็ติดต่อโทรมา ถามนายห้อยภูมิได้เลยครับเปิดไว้ในราคา79,000ครับพี่น้องนี่ครับ เอาของโฮมรถ นี่ครับ โอ้ของดีของงามครับพี่น้องนี่ครับ ถ่ายดีครับเปิดไว้ในราคา79,000หรืออยากมาชมหนาคอกหนาฟาร์มก็ได้ครับอยู่บ้านท่าปะท้ายครับตำบลกึ่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเปิดไว้ในราคา79,000เพิ่นเลยว่ามีแม่ลูกอีกครับบอกไว้แล้วล่ะพี่น้อง แม่ลูกแม่ครับค่าบ่แพงนะห้อยภูมิว่าเปิดไว้ในราคา59,000ครับนี่ครับ แม่ลูกแม่นี่ครับ ห้อยภูมิว่าเปิดไว้ในราคา59,000ครับพี่น้อง นี่ครับ สูง132ครับพี่น้อง ควายขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับ ท่านใดสนจิตสนใจก็ อยากได้เอาไปใส่หญ้าใส่หยังก็นี่ครับพี่น้องโค้งใหญ่ๆอ่างๆครับนี่ครับ แม่ลูกแม่ครับ เอาไป นอนน้ำเอาไปกินหญ้าไปฉีดยา พยาธิ ทายท้องทายหยังออกอะ นี่ครับพี่น้องเปิดไว้ในราคา59,000ครับพี่น้อง ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง เบอร์โทร 0629921325ครับพี่น้องนี่ครับแม่ลูกแม่ครับ นี่ครับ แม่ลูกแม่ครับพี่น้องเอา มาตัวใดก็มาเมืองเอาครับหรือสิมาชมตัวจริงหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ตัวนี้งามเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ของหอยพุ่มนี่ครับนี่ มึงครับบ่มีตำหนอกตำหนี้หยังเลยครับพี่น้องนี่ครับ เอามึงไกลๆมึงชัดๆกันเลยครับพี่น้อง มึงครับมึงเล็บก็งามครับพี่น้องมึงเล็บมึง ลำตัวมึงยืนครับพี่น้อง ลำตัวยาวครับมึงครับคุณนะ ยาวปานรถพ่วง นี่ครับพี่น้องมึงไทยครับมึงไทยครับพี่น้อง มึงไทยมึงหางเอาครับพี่น้องเอา มื้อนี้ ก็มีมาให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องใบปอฟาร์มครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ